สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพบเจอกันนะคะ ใน 7 คาถานำพาสู่ความสำเร็จค่ะ และวันนี้ค่ะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ค่ะ วันนี้โค้ชก็เอาเคล็ดลับค่ะมาฝากทุกคนนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนทุกท่านค่ะ เดินทางไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจและตั้งหวังไว้ที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และ 7 คาถานำพาสู่ความสำเร็จค่ะวันนี้ EP ที่ 2 นั่นก็คือ คุณจะต้องมีทัศนคติบวกค่ะ ต้องบวก 100% เท่านั้นค่ะ การที่คุณค่ะอยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์อยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอยากจะพาทีมงานอยากจะพาองค์กรของคุณค่ะ ให้ประสบความสำเร็จจำเป็นอย่างมากๆค่ะ ที่คุณจะต้องมีทัศนคติบวกเกิน 100% การมีทัศนคติบวกคือการที่จะต้องคิดบวก ทำบวก และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คุณจะต้องเดินหน้าสู่เส้นทางความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมากระทบกระทั่งก็ตามแต่ค่ะ ในระหว่างทางนั้น คุณจะต้องคิดบวกตลอดเวลา คิดบวกเพื่อให้ตัวเองเนี่ยค่ะก้าวข้ามอุปสรรคที่คุณพบเจอได้ มันไม่มีหรอกจริงหรือจริงค่ะทุกคนค่ะที่เราจะเดินทางแล้วมันราบเรียบตลอดทางเลยและค่ะทุกคน เวลาที่เราเดินทางอะ โค้ชยังไม่เห็นใครเลยนะคะ ที่เดินทางแล้วทางมันจะราบเรียบ ทางมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ซึ่งโค้ชก็ไม่เคยเห็น และตัวโค้ชเองค่ะ ก็ทำธุรกิจค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยค่ะเป็น 20 ปีนะคะทุกคนค่ะ 20 ปีเนี้ยบอกเลยว่าผ่านอุปสรรคเจออุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะประสบความสำเร็จได้ ก็เพราะว่าใช้ทัศนคติบวกเกินร้อยค่ะ เจอปัญหาอะไรเจออุปสรรคอะไรค่ะ turn มุมบวกให้ได้ แม้จะเป็นเรื่องลบ แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แม้จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเลยอะเราก็ต้อง turn บวกให้ได้ ด้วยการฝึก turn มุม ให้เป็นมุมดีๆเสมอ เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละค่ะ คือการที่เราจะต้องมีทัศนคติที่เป็นบวก โอเคนะคะทุกคนค่ะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้และขอให้ทุกคนค่ะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังและตั้งใจนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครค่ะอยากจะได้ความรู้ดีๆนะคะ ความรู้แบบยาวๆเลยนะคะ คุณสามารถไปเรียนรู้ได้อยู่ที่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักนะคะ คุณก็จะได้รับความรู้แบบเต็มเปี่ยมนะคะ เหมือนเป็นมินิคอร์สเลยนะคะ บางไลฟ์ค่ะ ก็จะเป็น 2 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งค่ะ มีหลากหลาย โอเคนะคะ มีหลากหลายแบบไม่ว่าจะคลิปสั้น ไม่ว่าจะคลิปยาว ไม่ว่าจะไลฟ์ยาวไลฟ์สั้นค่ะ โค้ชจะมีความรู้ให้กับทุกคนทุกท่านเสมอค่ะ อยู่ในเพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ แล้วก็กด See First นะคะ จะทำให้ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ไม่พลาดความรู้ดีๆนะคะ จากโค้ชวาสนานั่นเองนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันทุกคนประมาณนี้ค่ะ และเรามาพบเจอกัน EP ที่ 3 นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ บ๊าย